SHOWCASE วันนี้อยู่กับโปรพาที่สนามสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับครับนครปฐม
ครับ
สนามนี้น่าจะมีภาพติดตาคนที่มาเล่นก็คือต้นตาลสูงๆที่เห็นอยู่นี่แหละ
ใช่
นะนี่คือหลุม 17 นะครับใกล้จะจบแล้วคือเล่นมาสวยเล่นมาหลายหลุมแล้วถึงจะมาเห็น signature นี้ แต่ใช่ว่าเห็นเหลี่ยมนี้เวลาคุณมาเล่นจริง จะเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าถ้าคุณ drive ดีเนี่ยคุณควรจะไปอยู่ตรงนู้น
ใช่
ถ้า drive ออกซ้ายสิถึงจะต้องมาแหวกต้นตาลอย่างที่ตำแหน่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ครับ คือจริงๆพอยก็อยากให้รู้สึกว่ามันมีความสวยของหลุมนี้นะ แล้วก็ต้นตาลมันสวยจริงๆ
ใช่เป็นต้นเก่าแก่นะครับอันนี้เป็นต้นดั้งเดิมในพื้นที่ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นสนามกอล์ฟ
ครับ
สมัยที่เป็นพื้นท้องที่ธรรมดาพื้นท้องที่ทำนาทำสวนอะไรพวกนี้อยู่มานานแล้วต้นกลุ่มนี้นะทั้งกลุ่มเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่มาทีไรก็เห็นทุกทีก็รู้สึกสวยทุกทีโดยเฉพาะยิ่งเมื่อโคนต้นหญ้าเนียนกริบอย่างเงี้ยมันดูแล้วลื่นตา
อือฮึ ครับ และบวกกับธีมในสัปดาห์นี้คือ Target Line Target Line ก็การตีเข้าหาเป้าหมาย เป็นแนวเส้นตรงไป
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเล่นกันเองไปซ้อมกันเองอะไรเงี้ยเราก็มีจินตนาการของเราอยู่แล้วแหละแต่ว่าไหนๆก็จะเล่นเรื่อง target line ทั้งทีก็เลยอยากจะเปิดรายการในตำแหน่งที่สวยงามแล้วก็ดึงดูดสายตานิดนึง
<chuckles> ใช่ครับ
นะครับทั้งๆที่โอเคมันไม่ใช่จุดเริ่มต้นของหลุมแต่ถ้าเราตีตรงนี้เข้าหาธงโดยที่มีตาลอยู่ซ้ายและตาลอยู่ขวามันก็เป็นการเหมือนตีกรอบว่าคุณจะต้องแหวกไปตรงนี้พอดีนะ
อือฮึ ถูกต้องครับ
คาดเดาว่าภาพน่าจะสวยแล้วเดี๋ยวจริงๆเนื้อหาเราไปพูดคุยกันใกล้ๆกรีนแต่ตรงนี้เอาเพื่อความสวยงาม
โอเค ได้ครับ
โอเคประเด็นหลักของตอน
ครับ
นะก็คือต้องการจะให้นักกอล์ฟมองเห็นภาพแล้วก็ทำตามภาพที่มองเห็นหรือเห็นภาพที่ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ก็จริงๆมันจริงๆที่คิดมาเนี่ยคือรู้สึกว่าโจทย์มันคือ target line
อ่าฮะ
ผมก็เลยคิดว่าไอ้ line มันคือเส้น
เออ
target คือเป้าหมาย
ครับ
เราก็เลยลองคิดว่าก็เอาเส้นเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดว่าบังคับแทนที่จะเล็งเป็นเส้นตรงไปหาเป้าหมายเราก็เปลี่ยนเป็นเส้นขวาง
ครับ
แล้วบังคับให้สูงต่ำ
อ๋อแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ target line เลยแต่โอเคเป็นการเล่นคำเฉยๆ
ไม่ได้เกี่ยวกับ target line เลยแต่เป็นการเล่นคำโดยที่บังคับลูกเพราะว่ากอล์ฟเนี่ยหลายๆคนชอบคิดว่ามันคงจะอยู่ข้างกรีน15
โอเค ครับ
หลาเนี่ยมันก็คงจะเล่นในรูปแบบที่ตัวเองถนัดแต่จริงๆมันมีอีกหลายรูปแบบที่ บังคับได้โดย องศาของเหล็กโดยวิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
คืออันที่จริงแล้วประเด็นที่พาพูดเนี่ยคือนักกอล์ฟหลายคนก็เล่นอยู่แล้วบางคนก็เราอยากเหมือนจะสะกิดเตือนว่าให้ลองพัฒนาตัวเองใช่ไหม
ได้ลองซ้อมได้ลองดูว่ามันยังมีอีกหลายรูปแบบที่เราสามารถที่จะเล่นได้อะไรเงี้ยครับ
คนล่าสุดที่คุยด้วยที่เป็นมืออาชีพระดับโลกเลยก็คือประพังกรธวัฒนกิจ
ครับ
แพตตี้เพราะว่าพี่จำได้ว่าพี่สัมภาษณ์เขาแล้วพี่ถามว่าช็อตที่ยังอยากพัฒนาต่อคืออะไร
ครับ
เธอบอกเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยเธอเล่นแนว flop shot อะ โด่งมากๆเนี่ยค่อนข้างบ่อยแต่โตมาเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเข้าทัวร์ก็ไม่ค่อยได้เล่นโอเคเป็นสิ่งที่
อืม
เล่นน้อยดีแล้วเพราะว่ามันเป็น high percent มันเป็น low percentage shot
ครับ
แต่ตอนนี้เธออยากเล่น ได้ ดีขึ้นแล้วเอามาใช้จริงบ้าง ซึ่งก็คือถ้าเล่นแนวที่แพตตี้บอกก็คือต่อให้อยู่ใกล้ขนาดนี้คุณก็ต้องโด่งพอที่จะข้ามเชือกเส้นนี้ได้
ใช่ มันมีพอยต์อย่างนี้ก่อนอธิบายก่อนว่าอย่างเงี้ยครับคือเราเห็นว่าระยะไม่ไกลหนึ่ง
ครับ
พื้นที่ตกบนกรีนค่อนข้างน้อย
ครับ
เดี๋ยวจะลองเล่นดูก็คือจะเล่นลูกแรกเนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งเลยผมจะตีลูกลักษณะลอย
ข้ามเชือก
ข้ามเชือกก็คือถ้าข้าม
โอเค
ระดับนี้ได้เนี่ยมันจะไปตกบนกรีน
ครับ
ก็คือพูดง่ายลูกจะไป on บนกรีนแต่ลูกของพี่เจที่เล่นพี่เจจะต้องเล่น
ตกข้างนอก
ต่ำกว่าเชือก
โอเค
ห้ามลอยข้ามเชือก
โอเค
คือเอาเชือกมาเป็นตัวบังคับอะครับพูดง่ายๆ
หมายความว่าพี่ต้องเปลี่ยนเหล็กเพราะว่าโดยนิสัยเดินมาข้างกรีนเนี่ยก็จะเนี่ยผมก็เอา56มา เพราะว่าเหล็กถนัดรอบกรีนเล่น56แต่ถ้าคุณบอกให้เล่นต่ำใต้เชือกเนี่ย56เล่นไปอย่างนี้ผมต้องตกข้างนอกกรีนแล้วมันจะไหลเข้าไม่ไหลเข้าผมก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าคุณบังคับผมอย่างนี้ผมต้องเปลี่ยนเหล็ก
ใช่
โอเคได้ถ้างั้นผมเปลี่ยนเหล็กแป๊บเดี๋ยวมา
ใช่
ชิปรันจบ ผมให้ลายซ้ายไม่พอเท่านั้นเอง
ดี เล่นดีให้อีกลูกหนึ่ง ดูว่าจะดี
ให้ลุงด้วย
ตีสองลูกแล้วกันจะได้เห็นว่า เป็นยังไงบ้าง ลูกนี้ดีมาก
ก็ลูกแรกนำร่องแล้วว่ามันมีซ้ายไปขวาเยอะก็เผื่ออีกหน่อย
โอเคเยี่ยมเล่นดี
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะคุณเปิด Academy หน่อย
โอเค คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเลือกเล่นอย่างพี่เจ
อันนี้มันเป็นช็อตหากินของนักกอล์ฟที่ควรเล่น
<laughs>
แต่ในกรณีที่ด้วยเหตุผลบางประการ
อือหือ
มีความจำเป็นต้องเล่น โด่งกว่านี้
อือหือ
อ๋อนี่มันก็ไม่ได้ flop อะไรนี่
ไม่ได้ครับอะไรครับคือรักษามุม
toss shot
toss shot ใช่
ถูกไหม
ก็คือโจทย์เราก็คือตกในกรีน
เล่นคล้ายๆกันแต่ว่าเปิดหน้าเหล็กเพิ่มองศา
ใช่ครับ ใช่
รักษาองศาไว้ โยนธรรมดาตกนุ่มๆลูกจะเช็คนิดนึง
อืม
สวยงาม
อันนี้ก็มีวิธีการเล่น
อันที่จริงแล้วเมื่อกี้มันสูงกว่าเส้นประมาณสักแค่นี้เองนะ
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
คือมันไม่ใช่ลูกเราไม่ใช่เล่นลูก flop shot ที่แบบข้อมืออะไรสะบัดเยอะแยะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไอ้พวกนั้นคือขึ้นไปนู่นเลย
ใช่แต่คือ
แล้วพวกนั้นยาก
ใช่แต่คือบางทีวิธีการซ้อมบางทีเราสามารถที่จะลองเล่นด้วยการที่เอาเหล็กแต่ละเหล็กมาแล้วก็ ลองปรับ ไอ้ความสูงถ้ามันปรับได้นะครับก็ลองปรับเล่นสูงเล่นต่ำเล่นอะไร แล้วก็ลองเลือกจุดตกดูเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเข้าหาเป้าหมายได้หมดไง อันนี้คือ point
ปรับได้คุณเอา2ลูกผมปรับให้
<laughs>
ผมสูง 186
อันนี้ต้องการันตีก่อนว่าไม่รู้จะ ได้หรือเปล่าไม่ได้ซ้อมเลย
ไม่เป็นไรเล่นเงินสดๆอยากรู้ไม่ได้บอกว่าต้องข้าม
โอเคโอเค
อยากรู้ว่าไอ้ที่คุณพูดเนี่ยมันก็คือ ความสูงประมาณไหน สวยอะ
<laughs>
สวยจัดอะ <laughs> สวยก็เคลียร์สบายนี่เนี่ยแสดงว่าถ้าผมมายืนตรงนี้ผมก็ไม่เสี่ยงใช่ไหม
อืม เสีย
ถ้าผมมายืนพวกคุณตีอัดผมเลยใช่ป่ะผมป๊อก
<laughs>
ทางบ้านจะได้นึกตามสถานการณ์ได้ออกคุณสูงเท่าไหร่
177ครับ
177อันนี้ก็คือเส้นตอนนี้ก็ประมาณศีรษะพา ถูกไหม
ถูก
ประมาณศีรษะพาโอเคคราวนี้จะเป็นระเบิดทราย
เป็นระเบิดทรายทางลง
ครับ
แล้วก็มีพื้นที่ให้เล่น
ครับ
แต่ว่าตกเข้าไปในกรีนเนี่ย slope เทลงด้านนู้นหมด
ซึ่งปกติแล้วเราเห็นลายอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะถ้าเป็นพี่ความรู้สึกคือเราต้องตีให้โด่ง
เพื่อให้ตกบนกรีนนุ่มๆ
เพื่อให้ความโด่งมันช่วยตกนุ่มๆแล้วมันจะได้ไม่วิ่งเยอะ
ครับ
เพราะว่ากรีนมันเทหนีด้วย ถ้าเกิดไม่งั้นมันจะวิ่งเยอะอยู่ ใช่ไหมเดี๋ยวพี่เล่นช็อตทั่วไป ก็คือระเบิดทรายปกติซึ่งก็น่าจะโด่งกว่าศีรษะไอการจะให้เพื่อนมายืนอยู่ก็กระไรอยู่เดี๋ยวบอลโดนขึ้นมาถ้าพลาดไกอีกทีนึงคือทรายเข้าหน้า
อืม
นะเดี๋ยวต้องไป
แต่จริงๆไอ้เรื่องความสูงอะไรเงี้ยเราถ้าแบบเล่นกันเองก็ลองปรับ เป็น challenge ตัวเองได้อันนี้ก็โดยประมาณอะไรเงี้ยครับ
อันนี้โดยประมาณ โดยประมาณจะได้เข้าใจกันง่ายๆเห็นกันง่ายๆ
ครับ
แล้วคุณจะลองเล่นต่ำให้ดูใช่ไหม
คือจะเล่นต่ำเพราะผมจะใช้52แล้วก็คือตกข้างนอกเหมือนชิปเข้ามาแล้วก็ให้ลูกมันให้ slope มันไหลเอง
มันก็เล่นได้เหมือนกันว่างั้นเถอะ
ใช่
โอเค ลองดู
โอเค
ดูมันวิ่งดิ เฮ้ยผม พอใจมากแล้วแหละ
เพราะ slope มันเทลงเยอะมาก
คือ
เยี่ยมพี่
ถ้าตกนอกกรีนมันคงไม่ไหลเข้าเท่าไหร่
อือหือ
นี่คือตกในกรีนน้อยแล้วมันก็ยังวิ่งไปตั้งนู่น
อือหือ
สำหรับผมนะสวยสุดที่ผมทำได้ละดีกว่านี้คือชนธงลงหลุม
<laughs> เดี๋ยวลองดูจริงๆมันก็มีอีกทางเลือกหนึ่ง
คุณทำให้ดูหน่อย
ได้
โอ้สวยงาม สไตล์การเล่นก็จะเหมือนลูกพิชหน่อย
ใช่ครับ
ไม่ได้เหมือนระเบิดทราย
ไม่เหมือนระเบิดทรายคือทุกอย่างมันจะเป็นการเหมือนแบบขึ้นสั้นลงสั้นเหมือนคล้ายๆกับเราพิชธรรมดา
เพราะถ้าเกิดว่าเล่นระเบิดทรายเหมือนที่ผมเล่นพอระเบิดปุ๊บมันก็จะโด่งมันก็จะลอยใช่ไหมอันนี้คือต้องจบต่ำว่ากันเถอะ
ใช่ใช่ ครับ จบต่ำใช่
ส่วนคุณจะใช้เหล็กเวทคุณจะใช้ pitching คุณจะใช้อะไรที่มันน่าตั้งกว่านี้มันก็ได้
ใช่ครับ
มันก็ต้องเลือกจุดตกให้สอดคล้องเท่านั้นเอง
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ต้องไปลองดูแต่ว่าประเด็นก็คือว่าอย่างนี้ครับ โจทย์ข้อที่1ของการเล่นอาจจะเป็นในเรื่องของต้องรู้ระยะตัวเอง
ครับ
ไม่ว่าจะลูกเดินทางหรือลูกสั้นโจทย์ข้อที่2อาจจะเป็นเรื่องของทิศทางถ้าเป็นช็อตเดินทาง ซ้ายขวา draw fade แต่อันที่3ที่ต้องรู้ก็คือวิถีลูก เพราะวิถีลูกพอมาเล่นจริงเนี่ยมีผล
ใช่
ถูกไหมวิถีต่ำวิถีโด่งเราไม่ได้ตีเพื่อเท่ เราตีเพื่อเท่ก็ทำได้แต่ว่า
<chuckles>
อันนั้นก็สนุกสนานไปแต่ว่าวัตถุประสงค์บางครั้งเนี่ยมันต้องต่ำเพื่อหรือมันต้องโด่งเพื่อ
ใช่ครับ
ยิ่งคุณเล่นเป็นมากกว่าหนึ่งวิธี
มันจะ
ก็เป็นผลดีกับคุณเอง
ใช่มันก็เหมือนการที่เรามี ที่อย่างพี่เจว่าเราไปสู้รบอ่ะเราต้องมีอาวุธหลายๆอันที่ไปสู้รบไม่ใช่มีแค่มีดมีดาบอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันอาจจะมีมากกว่านั้นอะไรเงี้ย มันถึงจะพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็ ทำให้กอล์ฟเกมกอล์ฟมันสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
บางครั้งก็มีตัวช่วยนะครับเรื่องนี้นะครับเรื่องประเภทนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้เราลุกสั้นแล้วเราอยากออกมาทีวีให้แฟนๆรายการดูแล้วนึกภาพตามออก
ครับ อือฮึ
ว่าโด่งแค่ไหนต่ำแค่ไหนมันสูงระดับศีรษะอะไรเงี้ยคุณก็ไปสร้างสรรค์วิธีเอาแต่ถ้าเกิดที่สนาม drive และช็อตเดินทางเนี่ยมันก็สามารถที่จะสังเกตจากไอแนวสนาม drive ได้นะ อย่างของพี่เจเนี่ย สนามกรุงเทพกรีฑาตีจากชั้น 2 flight ball ของประมาณเหล็ก
อือฮึ
8 ของพี่เจเนี่ย จะพอดีพอดีกับสลิงที่เขาขึงตะข่ายพอดี
อืม
มีโอกาสตีไปแล้วลูกลอยไปในอากาศแล้วชนสลิงทั้งที่สลิงก็คือเส้นเท่านิ้วก้อยเนี่ยแต่สามารถที่จะชนได้เรื่อยๆไม่ตลอดเวลาผมไม่ได้แม่นขนาดนั้น แต่ยืนตีถาดหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะมีโดนสัก 4-5 ทีคือว่ามัน flight เดิมขนาดนั้นเราก็ เป็นการตอกย้ำว่าฉันเข้าบอลเหมือนเดิมได้
อืม
เพราะถ้าฉันเข้าบอลไม่เหมือนเดิมมันก็จะต่ำมั่งโด่งมั่งต่ำมั่งโด่งมั่ง
คือเราสามารถกำหนดด้วยตัวเราเองอะครับว่าเราจะรู้ว่าเราชอบบอลลักษณะไหนกับ อะไรกับเหล็กอะไรกับ driver อะไรอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเลือกโจทย์ได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาออกรอบสนุกขึ้นครับเพราะว่าไอ้ TeeOff ปกติเราก็ตีธรรมดาไม่ต้องคิดมาก
ครับ
แต่ถ้าเรา TeeOff ไปแล้วลูกไปอยู่ในพื้นที่แปลกๆเช่นเราเองก็เคยทำที่ว่ามีกิ่งไม้ยื่นมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคุณจะต้องตีมุดกิ่งไม้คุณจะรู้ไหมว่า คุณจะมุดได้ เพราะว่าคุณเคยสังเกตหรือเปล่าว่าบอลคุณโด่งแค่ไหน
อือฮึ
ใช่ไหมถ้าคุณมุดได้อยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องทำอะไรผิดปกติ
ใช่
ตีช็อตธรรมดาไม่ต้องไปนั่งปรับตำแหน่งบอลทำท่าอะไรไม่ต้อง
ไม่ต้องเปลี่ยนเหล็กธรรมดา
แล้วก็รอบกรีนก็เหมือนกันอย่างที่โปรพาบอกเนี่ยมันมีที่ตกตั้งเยอะยิ่งถ้าที่นี่เนี่ยสุวรรณเนี่ยเขาเลี้ยง รอบกรีนให้มันเป็นที่เตียนๆมันเปิด
อืม
option ให้เล่นนะ
คือหญ้ามันเนียนน่าเล่นมากจริงๆคือไม่ได้
ตกนอกได้
ตกนอกวิ่งเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันมีทางให้เล่นแล้วกรีนก็นุ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปลองสร้างสรรค์กันดูสนามซ้อมที่คุณซ้อมประจำบางที่เนี่ยเอาเก้าอี้ไปตั้งตัวหนึ่ง
อืม
ชิปลอดเก้าอี้ชิปชนพนักเก้าอี้ชิปข้ามไม่ชิปไอ้ข้ามนี่ไม่เรียกชิปละ
<chuckles>
pitch
เมื่อก่อนทำอย่างนั้นจริงๆพี่ผมก็เนี่ยชิปหาทางเล่นอยู่ในห้องอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันสนุกดีมันก็เป็นการที่เรา ได้รู้ว่า จากจบสูงขึ้นจบต่ำลง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นอะไรเยอะขึ้นในเกมกอล์ฟแล้วสนุกมากขึ้น
เอาใกล้ๆตัวครับง่ายๆอย่าเอาของที่มันพังได้อย่าเอาเพื่อนมาเสี่ยงไปยืนตีข้ามหัวเพื่อนเงี้ยไม่ควรทำนะครับเอากระเป๋ากอล์ฟไปวางตีข้ามกระเป๋ากอล์ฟใช่ไหม
ครับ
สร้างสรรค์เอาคุณลองดูว่าคุณทำยังไงได้ในกรณีนี้ของเราก็คือมีอุปกรณ์ในกองถ่ายนี่แหละนะครับเหลือด่านสุดท้ายแล้วตอนนี้ให้โปรเพราะผมอยากเห็น
อือฮึ
พัตเตอร์และข้ามเชือก
อืมพูดแล้วคุณยังไม่พูดขนลุกซู่เลย <chuckles> พอก่อนครับวันนี้ <chuckles>
วันนี้ต้องขอบคุณสุวรรณกอล์ฟคันทรีคลับนะครับที่ให้เรามาซุกซน ที่สนามของเขานะครับเนียนมากและช่วงนี้ ก็ยังเป็นช่วงที่ อาจจะ ร้อนอยู่บ้างฝนตกบ้างว่ากันไปตามฤดูกาลแต่ยังไม่ถึง
ครับ
high season
อือฮึ
ดังนั้นราคาค่าตีผมเชื่อว่า
น่าสนใจ
น่าสนใจมากสำหรับสภาพสนามนะ
ใช่ครับ ครับ
มาลองเล่นกันดูครับ
ช่วง SHOWCASE สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง